Sweet Heritage by สกรระดับอำเภอเมืองแพร่ ขนมปาดล้านนา มักจะทำขึ้นมาในงานบุญ หรือการรวมตัวของชาวบ้าน ในการรวมแรงรวมใจในการทำขนม จะก่อเตาจากดินขึ้นมาโดยเฉพาะ จากนั้นเรามาดูส่วนประกอบของขนมปาดกันได้เลยค่ะ
ขนมปาดมีส่วนผสมที่เรียบง่าย แต่ต้องใช้ความพิถีพิถัน เริ่มจาก หนึ่ง แป้งข้าวเจ้า สอง น้ำตาลอ้อย สาม มะพร้าวทึนทึกสำหรับคั้นกะทิสด และตัวช่วยสำคัญคือ สี่ น้ำปูนใส กับ ห้า เกลือเล็กน้อยค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมวัตถุดิบ เราจะเริ่มตั้งแต่เช้า นำแป้งข้าวเจ้าผสมกับน้ำสะอาด คนให้แป้งละลาย และพักไว้ตลอดทั้งวันเพื่อรอการใช้งาน ขั้นตอนที่สอง เตรียมกะทิสด ขูดมะพร้าวทึนทึก แล้วคั้นเอาน้ำกะทิสด เพื่อให้ได้ความหอม มัน ตามแบบฉบับดั้งเดิม ขั้นตอนที่สาม การเคี่ยวกะทิ นำกะทิใส่กระทะ ตั้งไฟปานกลาง เคี่ยวจนกระทั่งกะทิเริ่มแตกมัน จากนั้นขั้นตอนที่สี่ การละลายน้ำตาลอ้อย ใส่น้ำตาลอ้อยลงไป คนให้ละลายจนเนื้อขนมเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนที่สวยงาม ขั้นตอนที่ห้า เริ่มต้นการปาด นี่คือหัวใจสำคัญค่ะ เราจะเริ่มนำน้ำแป้งที่พักไว้เทลงไป จากนั้นเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้แรงงานและความสามัคคี การกวนจะทำอย่างต่อเนื่อง โดยมีคนสลับกันปาดเนื้อขนมลงจากขอบกระทะ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อขนมปาดนั่นเองค่ะ อย่าลืมใส่น้ำปูนใสและเกลือเล็กน้อย น้ำปูนใสจะช่วยให้เนื้อขนมของเราตึงตัว ไม่เละและขึ้นเงา น่ารับประทานค่ะ เราจะกวนต่อไปจนกระทั่งเนื้อขนมเหนียวข้นได้ที่ ตามลักษณะเฉพาะของขนมปาด การทำขนมนี้มักจะดำเนินไปจนถึงตอนเย็น เมื่อได้ที่แล้วให้เทใส่ถาดที่เตรียมไว้ พักไว้ให้เย็นสนิท เพื่อรอตัดแบ่งในวันถัดไปค่ะ
นี่คือความอร่อยที่มีเอกลักษณ์และเรื่องราวของขนมปาดล้านนา ที่มีเนื้อหนึบหนับหอมกะทิและน้ำตาลอ้อย เกิดคุณค่าทางวัฒนธรรม ที่มีการร่วมแรงร่วมใจจากพลังของชุมชน ที่ทำให้ความอร่อยมีมากกว่ารสชาติ แต่ยังเต็มไปด้วยมิตรภาพและความผูกพันค่ะ สกรระดับอำเภอเมืองแพร่ ขอบคุณค่ะ
เจิญต้านมาแอว